โครงการสื่อสิ่งดี เป็นโครงการที่ทนายจ๋าธิดารัตน์สิริวิทยากรจัดทำขึ้นโดยมีแนวคิดที่ว่าการส่งเสริมเพื่อศึกษาคือสิ่งสำคัญสำหรับคนรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่ที่จะเป็นตัวแทนของพวกเราชาวเชียงใหม่ในอนาคต การใช้สื่อที่จะสื่อสิ่งดีไปสู่เด็กๆและเยาวชนของพวกเรานั้น สื่อที่เหมาะสมเข้าถึงและประหยัดค่าใช้จ่ายของเยาวชนก็คือ สื่อวิทยุและนิตยสาร
J Radio รายการวิทยุที่จะทำให้คุณได้พบกับเรื่องราวหลากหลายแบบวาไรตี้ วันจันทร์พบกับเรื่องเด่นประเด็นฮอตกับเชียงใหม่จ๋า
และนี่ก็คือความคิดเห็นมุมมองของวัยรุ่นต่อประเพณียี่เป็ง
วันอังคารเรื่องราวดีๆ ที่เยาวชนควรรู้และควรบอกในช่วง Gen J
สิ่งที่เราได้ทำไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งไหนก็ตามแต่ขอให้ตั้งใจทำให้เต็มที่ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะคะ ไม่ว่ายังไงแล้วนะคะ คนดีนะคะ อยู่ที่ไหนก็เป็นคนดีได้ค่ะ
ทุกวันพุธเวทีนี้เราเปิดกว้างให้คุณโชว์กับ J on Stage
อยากจะเป็นศิลปินทำยังไง จุดเริ่มต้นของการเป็นศิลปินนะคะ
ครับผม
อาจารย์บอกไว้ว่าต้อง
ต้องค้นหาตัวเองนะครับค้นหาตัวเองค้นหายากก็เลือกเลย
ค่ะ
วันพฤหัสโรงเรียนหรือสถาบันไหน มีเรื่องราวดีๆ ที่อยากบอกเราเปิดโอกาสให้คุณบอก
ผมทำงานเพื่อให้เด็กและเยาวชนทั้งจังหวัดเชียงใหม่ เวลาเราทำงานเพื่อส่วนรวมไงครับมันมีความสุขใจที่เราได้มอบให้กับคนอื่นไงครับ
วันศุกร์ตามติดตารางการแข่งขันกีฬาทุกชนิด พร้อมวิเคราะห์เจาะมาให้คุณรู้กับกูรูด้านกีฬา
ขอฝากว่าโรงเรียนกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ก็คงเป็นแห่งที่ 13 ของประเทศไทย
โอ้โหเลขสวยเลยนะฮะ
ใน ครับใน
Lucky number
และวันเสาร์สบายๆ กับเรื่องราวตลอดทั้งสัปดาห์ของ JRadio ในช่วง All in J
ต้อนรับเข้าสู่ JRadio 93.75 MHz นะคะวิทยุน้ำดีเพื่อคนเชียงใหม่ วันนี้อยู่ด้วยกันค่ะ เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์
J Radio วาไรตี้น้ำดีเพื่อคนเชียงใหม่ ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์เวลา 17 ถึง 18 นาฬิกาคลื่นนี้ที่เดียว
JMag นิตยสารรายเดือนฟรีก๊อปปี้ที่มีเนื้อหาสาระหลากหลายรูปแบบ ที่เหมาะสำหรับเด็กเยาวชนและคนรุ่นใหม่ กระจายไปตามโรงเรียนต่างๆในเขตอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ สถานศึกษา ห้องสมุด และในชุมชนต่างๆในเขตเทศบาล รวมถึงผู้สนใจทั่วไป ทั้งสื่อรายการวิทยุ JRadio และนิตยสาร JMag ของโครงการสื่อสิ่งดี เป้าหมายสำคัญก็เพื่อเปิดโอกาสให้แก่เด็กๆและเยาวชน มาใช้สื่อของเรา มาเป็นเพื่อนกับเรา และมาเป็นส่วนร่วมสร้างสรรค์สื่อด้วยกันกับเรา การต่อยอดให้แก่เด็กและเยาวชนที่มีความสามารถอย่างแท้จริง แต่ขาดการสนับสนุน การจัดกิจกรรมเพื่อเป็นเวทีสำหรับการแสดงออกซึ่งความสามารถทางด้านต่างๆของเด็กและเยาวชน การมีส่วนร่วมในกิจกรรมของเมืองเชียงใหม่ และกิจกรรมร่วมกับกลุ่มเครือข่าย พวกเราทุกคนคือกำลังสำคัญที่จะทำให้ก้าวเล็กๆของเยาวชน เป็นก้าวที่เข้มแข็งต่อไปในอนาคต